สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการ Up to You
Up to you
เอ๊ะน้องส้มวันนี้ไม่ทราบว่าเรามาอยู่กันที่ไหนครับ
ค่ะเราอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะพี่ต้น
และพี่เห็นผู้คนเยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ทราบเขามานั่งรออะไรกันครับเนี่ย
ค่ะเขามีการดูแลผู้ป่วยเบาหวานความดัน ควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยค่ะพี่ต้น ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะ และที่สำคัญนะคะพี่ต้นคะมีในเรื่องของเครือข่ายโรงพยาบาลร้อยเตียงด้วยค่ะ
เอ๊ะแล้วมันเป็นยังไงครับโรงพยาบาลร้อยเตียงของที่นี่ครับ
พี่ต้นสนใจใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูด้วยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สาครับ เอ่อไม่ทราบว่าเอ่อที่นี่มีวิธีการดำเนินงานยังไงในชุมชนที่ว่าจัดการเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังครับ
กิจกรรมในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุยของเราที่จะจัดให้กับผู้รับบริการนะคะก็หนึ่งเราจะมีกิจกรรมแพทย์แผนไทยนะคะโดยการดูดูแลฝ่าเท้านะคะนวดการนวดการอบการอบประคบอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แช่ฝ่าเท้านะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมการดูแลฟันให้ด้วยนะคะการตรวจฟันนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลสองพี่น้องนะคะซึ่งท่านให้การสนับสนุนกับเราเป็นอย่างดีนะคะรวมทั้งภาคีเครือข่ายของเราก็คืออสมของเราที่ขาดไม่ได้เลยนะคะน้องต้น
อืมค่ะ ได้ข่าวว่ามีโรงพยาบาลร้อยเตียงด้วยไม่ใช่เหรอคะพี่
น้องส้ม ใช่ใช่ค่ะของดีๆซึ่งเราก็คือเป็นเครือข่ายที่องค์การบริหารส่วนตำบลสองพี่น้องเขาสนับสนุนให้เรานะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูโครงการดีๆในพื้นที่กันดีกว่านะคะ
คะ ค่ะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณยายครับไม่ทราบคุณยายชื่ออะไรครับ
คุณช่วยประจันค่ะ
ครับผมแล้วคุณยายตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
เจ็ดสิบหกค่ะ
แปดสิบหกนะครับแล้ว
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณหมอที่นี่เนี่ยคุณพยาบาลที่นี่ครับแนะนำการปฏิบัติตัวไปยังไงบ้างครับกับคุณยาย
ให้ออกกำลังกายแล้วก็ให้คุมอาหาร
ครับ อือฮึครับ
ให้นอนตามเวลาให้กินน้ำ
อืม
อืม
จางร่องแก้ว
โอ้ ค่ะ
ออกกำลังกายอย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมง
อ๋อครับครับ
ค่ะ
แล้วแล้วคิดว่าทำได้ไหมครับ
ทำได้จ้ะ
อ๋อทำได้นะ
อืม
ก็ขอให้คุณยายอายุยืนยืนยาวนะครับเป็นมิ่งขวัญกับลูกหลานนะครับตลอดนานนานอายุยืนยืนเลยนะครับขอบคุณมากคุณยายครับ
ค่ะ ดีค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านมีแนวคิดอย่างไรกับเครือข่ายโรงพยาบาลร้อยเตียงคะ
ในความรู้สึกของผู้บริหารถึงผมจะทำให้มีถนนหนทางที่สะดวกสบายสักปานใด แต่ว่าถ้าพี่น้องในชุมชนผู้สูงอายุ
ค่ะ
ยังต้องรับประทานยาเป็นอาหารที่เรามองเห็นทุกวันนี้
ค่ะ
เราก็ไม่มีความภูมิใจเลย เราอยากจะเห็นเห็นท่านรับประทานอาหารให้เป็นยา เพราะนั้นเลยต้องเกิดลักษณะเป็นเครือข่ายส่งเสริมสุขภาพนะครับ ให้ท่านรับประทานอาหารที่เกิดคุณประโยชน์ในตัวท่าน เหมือนที่ว่าสุขภาพดีนะครับ ไม่มีขายนะครับ อยากได้ต้องทำเอาเองนะครับลักษณะนี้
โอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะ
เลยก็มีการออกกำลังกายมีการพบปะ วันนี้เราภูมิใจในในโครงการนี้ครับ เมื่อเราได้เห็นรอยยิ้มของผู้สูงอายุ
ค่ะพี่ต้นคะวันนี้เรามารพสตสลุย พี่ต้นเห็นอะไรบ้างคะ
เห็นการผสมผสานการให้บริการของทีมสหวิชาชีพที่นี่นะครับแล้วก็มีการให้บริการผู้ป่วยด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็มีการผสมผสานทีมสหวิชาชีพที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมของพยาบาลวิชาชีพทันตสาธารณสุขนะครับแล้วก็แพทย์แผนไทยนะครับนอกจากนี้ยังมีนักวิชาการที่ดูแลเกี่ยวกับงานวิชาการทั่วไปในพื้นที่นะครับแล้วก็ ผู้ป่วยที่มารับบริการที่นี่นะครับก็กลับไปด้วยรอยยิ้มนะครับมีผู้ป่วยมากมายนะครับเดินทางเข้ามารับบริการที่นี่นะครับเพราะเพราะเห็นว่าที่นี่มีการบริการที่มีคุณภาพได้มาตรฐานนะครับของของกระทรวงสาธารณสุขนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีโครงการดีๆของท่านนายกนะครับสนับสนุนในส่วนของโรงพยาบาลเครือข่ายโรงพยาบาลร้อยเตียงนะครับที่นำ ทีมสหวิชาชีพของที่นี่นะครับลงไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับแล้วก็ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้ป่วยสูงอายุผู้ป่วยผู้พิการผู้ป่วยสุขภาพจิตในพื้นที่นะครับแล้วก็ผมเชื่อแน่เหลือเกินนะครับว่าประชาชนชาวสลุยสองพี่น้องแห่งนี้นะครับมีสุขภาพดีแปดสิบปียังแจ๋วแน่นอนเลยครับ
ค่ะสำหรับเรื่องราวดีๆเล่าให้ฟังที่นี่สุขภาพดีอยู่ที่คุณคุณ
คุณคุณ สำหรับวันนี้ Up to you ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ